น้องชีไปทานข้าวกับอะไรมาคะ เชิญใครจะเข้า เอ้ยทอง ยินดีดีใจจ้าที่ได้มาที่เข้ามาทักทายมื้อนี้จ้า อากาศก็เย็นเย็นพอดีเนาะจ้า ไม่หนาวไม่ร้อน อากาศเย็นเย็น ผู้ใดมีประสบการณ์หยังก็มาคุยทักทาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะมา คุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้สะสมหกหมื่นนาทีเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ พี่กำลังรอเพื่อนคุย อากาศก็เย็นเย็นพอดีเนาะจ้า ไม่หนาวไม่ร้อน อากาศเย็นเย็นค่ะเพื่อนๆชาวเฟซบุ๊กค่ะ วันนี้มาไลฟ์สด มาไลฟ์ สวัสดีค่ะเด้อค่ะ วันนี้หาเพื่อนคุย มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผู้ใดมี ยินดีต้อนรับเด้อค่ะ สวัสดีทักทายเด้อจ้าเพื่อนๆชาวเฟซบุ๊ก ค่ะหนึ่งดวงตา แวะเข้ามาเลยค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะมาทักทายกันก่อนเด้อจ้าดิน อากาศก็เย็นเย็นพอดีเนาะจ้า ไม่หนาวไม่ร้อน อากาศเย็นเย็นค่ะหนึ่งดวงตา แวะเข้ามาเลยค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะมาทักทายกันก่อนเด้อจ้า ดินพอดีค่ะ สวัสดีทักทายเด้อจ้า ดีค่ะเพื่อนๆชาวเฟซบุ๊กค่ะ วันนี้มาไลฟ์สด มาไลฟ์ เอ้ยทอง ยินดีดีใจจ้าที่ได้มาที่เข้ามาทักทายมื้อนี้จ้า เอ้ยทอง ยินดีดีใจจ้าที่ได้มาที่เข้ามาทักทายมื้อนี้จ้า สดหาเพื่อนคุยสะสมหกหมื่นนาทีค่ะ ผู้ใดว่างๆก็แวะมาทักทายเด้อค่ะ มาพูดคุยสะยินดีต้อนรับเด้อค่ะ สวัสดีทักทายเด้อจ้าเพื่อนๆชาวเฟซบุ๊กสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ พี่กำลังรอเพื่อนคุย ผู้ใดมีประสบการณ์หยังก็มาคุยทักทาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อากาศก็เย็นๆพอดีเนาะจ้า ไม่หนาวไม่ร้อน อากาศเย็นๆยินดีต้อนรับเด้อค่ะ สวัสดีทักทายเด้อจ้าเพื่อนๆชาวเฟซบุ๊กชม สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ ยินดีต้อนรับเด้อค่ะ สวัสดีปีใหม่คือกันจ้า เข้ามาคุยกันก่อนเด้อค่ะ ทักทาย คุยกัน วันนี้ ก่อนนอนบ่ได้ไลฟ์มื้อหนึ่งสมหกหมื่นนาทีกันเด้อค่ะ เชิญเด้อค่ะ ช่องจันเจ้าการเกษตร สดหาเพื่อนคุยสะสมหกหมื่นนาทีค่ะ ผู้ใดว่างๆก็แวะมาทักทายเด้อค่ะ มาพูดคุยสะเป็นพอดีค่ะ ผู้ใดมีประสบการณ์หยังก็มาคุยทักทาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวเฟซบุ๊กค่ะ วันนี้มาไลฟ์สด มาไลฟ์เข้ามาคุยกันก่อนเด้อค่ะ ทักทาย คุยกัน วันนี้ต้อนรับเด้อค่ะ เข้ามาคุยทักทายกันก่อน ใครเอ่ยหนึ่งดวงตา วันนี้คือวันศุกร์ วันศุกร์ตอนนี้หนึ่งทุ่ม เอ้ยทอง ยินดีดีใจจ้าที่ได้มาที่เข้ามาทักทายมื้อนี้จ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ พี่กำลังรอเพื่อนค่ะ พี่ก็เพิ่งทานเสร็จเหมือนกัน วันนี้น้องชีไปทักแวะมาทักกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ มากินน้ำกิน เข้ามาคุยกันก่อนเด้อค่ะ ทักทาย คุยกัน วันนี้ เมื่อวานบ่ได้ไลฟ์สดเลยจ้า วันนี้มาหาเพื่อนคุย ป้าทองสามดวงตา สวัสดีค่ะ พี่ทองบ้านดงกำลังรับ ประสบการณ์ยังกะ มาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ กล้องเนาะใครจะเข้ากล้องกับพี่นะ การเพิ่ม สดหาเพื่อนคุยสะสมหกหมื่นนาทีค่ะ ผู้ใดว่างๆก็แวะมาทักทายด้วยค่ะ มาพูดคุยสวัสดี มาทักทายกันก่อนเด้อจ้า เชิญแวะมากินน้ำกินท่าคุยกันก่อนจ้า ก่อนนอนบ่ได้ไล่มือหนึ่งค่ะ พี่ก็เพิ่งทานเสร็จเหมือนกัน วันนี้น้องชีไปทานค่ะมาคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้สะสมหกหมื่นนาทีเด้อค่ะ ทานอะไรมาคะ ทานข้าวกับอะไร สวัสดีค่ะคุณสองทุ่มแล้วบ่ใกล้จะสองทุ่มแล้ว มาทักทายกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ น้องชีสค่ะมาคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้สะสมหกหมื่นนาทีเด้อค่ะ ก่อนนอนบ่ได้ไล่มือหนึ่งก่อนนอนบ่ได้ไล่มือหนึ่งอากาศก็เย็นๆพอดีเนาะจ้า ไม่หนาวไม่ร้อน อากาศเย็นๆผู้ใดมีประสบการณ์หยังก็มาคุยทักทาย สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ พี่กำลังรอเพื่อนคุยค่ะ เพื่อนๆชาวเฟซบุ๊กค่ะ วันนี้มาไลฟ์สด มาไลฟ์ อากาศก็เย็นๆพอดีเนาะจ้า ไม่หนาวไม่ร้อน อากาศเย็นๆต้อนรับเด้อค่ะ เข้ามาคุยทักทายกันก่อน ใครเอ่ยหนึ่งดวงตา ท่าเด้อค่ะ มื้อนี้หาเพื่อนคุย มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผู้ใดมีเป็นพอดีค่ะ สองทุ่มแล้วบ่ใกล้จะสองทุ่มแล้ว มาทักทายกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ น้องชี อากาศก็เย็นๆพอดีเนาะจ้า ไม่หนาวไม่ร้อน อากาศเย็นๆเอ้ยทอง ยินดีดีใจจ้าที่ได้มาที่เข้ามาทักทายมื้อนี้จ้า มาทักทายกันก่อนเด้อจ้า